สวย
อันนี้มาอยู่นครนายก 10 วันมากินทุเรียนปลาจีน 5 วัน <laughs> แล้วก็มาหลายร้านมาก ในที่สุดแล้วก็ร้านนี้แบบอร่อยมาก นี่นะ เออ คือแมวอ่ะไม่กินหมอนทอง แต่ว่าลองมากินหมอนทองปลาจีน แล้วก็ร้านนี้ อร่อย อ่ะดูเนื้อดูเนื้อ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยว่า เหลือง
ชะนีปีนี้ทิ้งอย่างเดียว
เหลืองสวยนิ่มหวานอร่อย กลมกล่อมเม็ดเล็ก เม็ดเล็ก
ไม่ได้นะ
แม่อะแม่เป็นยังไงทุเรียนปลาจีนหมอนทอง
อร่อย
รสชาติเป็นไง
หวานด้วย
อืม
มันด้วย
อืม
อร่อยด้วย
อืม
กินแล้วอายุยืนด้วย
ต้องมาสวนยายกิมนะคะ